ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในการเติมเงินเข้าบัญชี True Money นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปธนาคารของเราเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อมาสู่หน้านี้แล้วให้ไปที่ธุรกรรมของฉัน ก็คลิกเข้าไปเลย ก็คลิกต่อที่เติมเงินตรงนี้ครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่าน เป็นรหัสแอปธนาคารของเรานะครับ ใส่เข้าไป 6 ตัว ก็จะเด้งสู่หน้านี้ ให้เราคลิกไปที่บัญชี True Money ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ในช่องนี้ ตรงนี้นะครับ ใส่เบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมเติมเข้าไป 600 แล้วกัน ก็เลื่อนขึ้นให้สุดก็มาที่ตรงนี้ครับตรวจสอบข้อมูล คลิกเข้าไปเลย ก็จะมาถึงตรงนี้ให้เราอ่านรายละเอียดตรวจสอบดูนะครับ เมื่อครบถ้วนแล้วก็กดไปที่ยืนยันได้เลย ตรงนี้ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ในการเติมเงินเข้าบัญชี True Money เพื่อไปใช้จ่ายอะไรต่างๆได้นะครับในแอปนี้ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ก็ได้ทุกอย่างครับ ก็ใช้จ่ายในแอปนี้ได้เหมือนกันกับแอปธนาคารทั่วไป เมื่อเราเข้ามาดูนะครับ มาตรวจสอบดูว่าเงินเราเข้าหรือเปล่า เข้าไปที่แอป True Money ครับ กดเข้ามาดูนี่ครับ ตรงนี้นะครับเงินจำนวนเงินของเราที่โอนเข้ามาเงินเก่ามันยังเหลือก็รวมเป็น 800 กว่าบาทนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับในการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ง่ายๆเพียงไม่กี่นาทีนะครับ สังคมจะน่าอยู่มันเรียนรู้และแบ่งปัน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ